โชคชะตาคือสิ่งใดกัน มีเหตุผลอันใด ใหญ่พระเจ้าจึงมอบความอายุติธรรมแก่ข้า ใหญ่ท่านจึงมอบชะตาเช่นนี้แก่ข้า ข้าทำสิ่งใดผิด ใหญ่จึงเล่นตลกกับข้าเช่นนี้ ตอบมาสิ ทำไม ตอบข้ามา บัดซบ ใหญ่ข้าต้องมาทนกับความอายุติธรรมเช่นนี้ ข้าไม่เคยทำร้ายผู้ใด ทำไม ข้าคือผู้ที่โชคร้ายที่สุดอย่างนั้นเหรอ ทั้งพระเจ้า ทั้งโชคชะตา ช่างสารเลว ทำไม ทำไมจึงปล่อยให้ข้ามาเกิดในสภาพแวดล้อมเช่นนี้
นั่นลูกสาวใช้ใช่ปะ ดูอนาถอย่างที่คาดเลย ใช่แล้วสายเลือดดยุคที่เกิดกับสาวใช้แบบไม่ได้ตั้งใจ คอยดูเถอะจะยังลอยหน้าลอยตาอยู่ไหมถ้าถูกท่านดยุคทิ้ง ได้ยินมาว่าพวกขุนนางตัดสินใจแล้วนะ
ทำไมจึงปล่อยให้ข้าประสบกับความเย็นชาและการแก่งแย่ง
เพราะว่าเจ้าป่วย เจ้าควรจะไปให้ไกลจากคฤหาสน์ดยุคเท่าที่จะทำได้นะ แต่เพราะความเมตตาของบรรดาขุนนางได้อนุญาตให้เจ้าอยู่ห้องคนรับใช้อีกตึกได้
ข้าทำสิ่งใดผิดหรือ
ฮ่าฮ่าไร้ประโยชน์ซะจริง ไม่สงสัยเลยว่าจะเกิดจากคนรับใช้ ระดับต่อสู้ของสปิริตต่ำเช่นนี้ ไม่สมกับที่มีเลือดของท่านดยุคเลย
ข้าก็คนเช่นกัน เหตุใดจึงทำกับข้าเช่นนี้
ไร้ค่าเช่นเดียวกับแม่ของมัน เห็นแล้วหน้าตาเหตุใดไม่ได้ตายไปซะแล้ว
ไม่ว่าสิ่งใดข้าก็ทนได้ แต่ทำไมล่ะ เหตุใดจึงพรากแม่คนเดียวของข้า ท่านแม่ ลูกรักของแม่ หากเจ้าต้องการลบคำสบประมาทจากผู้อื่น เจ้าต้องเป็น Spirit Master ให้ได้นะ แม่ไม่อาจดูแลเจ้าได้อีกแล้ว หากเจ้าได้เป็น Spirit Master จะไม่มีผู้ใดรังแกเจ้าได้อีก เพราะท่านแม่ไม่มีเงินค่ายารักษา และฝืนทำงานหนักเกินตัว ถูกดูแคลนจากทุกผู้ ทุกคนว่าเป็นขยะไร้ค่ามีเพียงแม่ที่ยอมรับและรักข้าจริงๆ แต่พระเจ้าก็พรากเธอไปจากข้า แม่ขอลาก่อน ทิ้งข้าไว้ลำพัง ไม่มีใครให้พึ่งพา บัดซบพระเจ้านี่หรือคำตอบของท่าน ท่านต้องการสิ่งบ้าอะไรจากข้า ต้องการให้ข้ายอมจำนนต่อท่านหรือ ต้องการให้ข้ายอมรับว่าตัวเองเป็นขยะไร้ค่า ต้องการให้ข้ายอมรับชะตากรรม ก็ได้ข้ามันขยะไร้ค่า ชะตากรรมแสนอนาถ ข้ามันอ่อนแอ ท่านพอใจหรือยัง ฝันไปเถอะ ข้าไม่ยอมล้มลงง่ายๆดอก ข้าจะไม่ยอมแพ้ ข้าไม่เคยลืมสิ่งที่ท่านแม่สอน ข้าจะต้องกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่ง ท่านแม่ ข้าขอโทษที่ไม่อาจปกป้องรอยยิ้มของท่านได้ แต่ข้าขอสัญญา ข้าจะพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะเป็น Spirit Master ไม่มีผู้ใดกล้ามาดูแคลน และมีชื่อเสียงเลื่องลือเป็นที่รู้จักไปทั่วทวีป ไม่ว่าจะยากลำบากสักเท่าไรข้าก็จะเผชิญหน้า ไม่ว่าจะต้องพยายามสักเท่าไรข้าก็จะทำ สักวันหนึ่งข้าจะกลับมา อย่างที่แห่งที่นี้ที่ข้าจากไป ท่านแม่ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปข้าจะใช้นามสกุลท่าน ข้าแส่หัว หัวยูห่าว ข้าจะพยายามอย่างหนักเพื่อชีวิตที่ดีกว่า เพื่อรังสรรค์ตำนานของข้าเอง ข้าได้ออกจากคฤหาสน์มา6 วันแล้ว หลังอาบน้ำข้าค่อยได้กำลังขึ้นมาบ้าง ข้าไม่กังวลเรื่องซื้ออาหาร แค่ล่ามันจากลำธารตลอดเส้นทาง โชคดีที่ท่านแม่สอนหาผลไม้ผักป่ามาก่อน แม้ก่อนหน้านี้จะมีชีวิตที่ยากลำบาก แต่มีท่านแม่อยู่เคียงข้างข้าเสมอ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาคิดเรื่องนั้น ข้าจะต้องไปที่นั่นให้เร็วที่สุด ป่าดาราที่อยู่อาศัยของสัตว์สปิริตทุกประเภท ไม่จำเป็นต้องล่าสัตว์สปิริต100 ปี ตอนนี้แค่สัตว์สปิริต10 ปีน่าจะดีกว่า ข้าจะเป็น Spirit Master ก็ต่อเมื่อข้าได้วงแหวนสปิริตวงแรก
แต่ก่อนหน้านั้นหาอะไรใส่ท้องก่อนดีกว่าแฮะ
มีดไปหูคือสิ่งเดียวที่ท่านแม่ได้รับจากท่านพ่อ มันคือสมบัติล้ำค่าจนกระทั่งวาระสุดท้ายของเธอก่อนที่จะตกทอดมาถึงบูฮาว เมื่อข้ามองมีดเล่มนี้ข้ามักจะคิดถึงท่านแม่ขึ้นมาทันที อย่าได้กังวลเลยท่านแม่ ข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้น ทุกๆคนจะถูกปลุกสปิริตตอนอายุ6 ขวบ หลังจากปลุกสปิริตแล้ว แต่ละคนจะได้รับอัตลักษณ์เฉพาะตัว คุณสามารถเป็น Spirit Master ได้เมื่อคุณมีอัตลักษณ์วิญญาณทั่วไป วิญญาณแบ่งออกเป็น2ประเภท สปิริตเครื่องมือ มันสามารถเป็นเครื่องมืออาวุธและสิ่งมีชีวิตได้ สปิริตสัตว์ป่ามีทักษะกายร่างของตัวเอง แต่วูเฮานั้นมีสปิริตประเภทสัตว์ป่าที่หายากยิ่ง เนตรวิญญาณทำงาน หลังจากวูฮาวปลุกสปิริตครั้งแรก เขาได้รู้สึกว่าสายตาของเขาดีขึ้นกว่าคนปกติ หลังผ่านการฝึกฝนเขาสามารถเห็นรายละเอียดเล็กน้อย เช่นการเคลื่อนไหวสายตาของปลาการสั่นไหวและระลอกน้ำที่เกิดจากปลา ทุกอย่างอยู่ในสายตาของเขา ไม่เว้นแม้แต่การเปลี่ยนแปลงที่เล็กน้อยที่สุด ไม่มีกุ้งตัวใดรอดจากเนตรวิญญาณ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเคลื่อนที่ช้าๆในสายตาของเขา เนตรวิญญาณของเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆตามเลเวลของอัตลักษณ์ แต่วูหาวไม่ได้อยากรู้เลยสักนิดว่าจะเห็นชัดแค่ไหน
ตอนนี้ใช้งานมันแค่ทำให้สายตาดีขึ้นเท่านั้นเองเหรอ แล้วจะใช้มันโจมตียังไงกันล่ะเนี่ย ลำแสงปิ้ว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 เป็นไงล่ะ จงเกรงกลัวข้าซะ
มาคิดๆดูแล้วสปิริตของข้าช่างอ่อนแอเสียจริง ฝึกฝนไปทำได้แค่เพียงจับปลามากิน
สปิริตของข้าจัดอยู่ในประเภททักษะจิตแต่สัตว์สปิริตประเภทนี้มีน้อยมาก
นี่แหละเหตุผลการจะหาสัตว์สปิริตที่เหมาะสมช่างยากยิ่งนัก ถึงอย่างนั้น
ปัญหาพวกนี้ก็แค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้น
เมื่อปลุกสปิริตครั้งแรกผู้นั้นจะได้เลเวลอัตลักษณ์ระหว่าง 1-10 เลเวล 10 คือเลเวลระดับสูงสุดจากการตื่น แต่ข้าได้เพียงเลเวล 1 แสนอนาถเลเวล 10 อัจฉริยะ เลเวล 1 อ่อนแอ ขยะ
ช่างมันก็แค่เรื่องที่ผ่านมาแล้ว ก็แค่ต้องฝึกหนักเป็น10เท่าของพวกอัจฉริยะเท่านั้นเอง ว้าวหอมจังปลาย่างละสหายน้อยปลาตัวนี้จะขายไหมหอมอะไรอย่างนี้เจ้าทำได้ยังไงล่ะเนี่ย ผมให้ตัวหนึ่งครับ จริงเหรอเยี่ยมเลยฮ่าฮ่างั้นจะไม่เกรงใจแล้วนะกลิ่นหอมจังทานแล้วนะ
เป็นเด็กสาวที่สวยอะไรอย่างนี้ เธอสวยกว่าทุกคนที่ข้าเคยเจอมาเลย
อร่อยง่ะ
ว่าปลาเปื้อนหน้าเธอหมดแล้ว ฮะ สวัสดี ไม่คนแล้วช่างดูเป็นสุภาพบุรุษ สวัสดีครับ นี่เพจคนแปลนะครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผม อันนี้ก็คลิปแรกของผมนะครับ ผมก็อยากจะมาลองพากย์ดูบ้างครับผม <laughs> ติชมกันได้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ